สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกนะครับ kaling วันนี้อยู่กับการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week ประจำพฤหัสที่ สิบหก เดือนที่ ห้า สองพันยี่สิบสี่ กันอีกแล้วนะครับผมย้ำนะว่าเป็นการคาดการณ์นะครับ ซึ่งวันพฤหัสที่ สิบหก นี้นะครับก็จะมีการอัปเดตนะครับเอา Player of the Week ใหม่เข้ามานะครับ ซึ่งผมก็จะมาคาดการณ์นะครับว่ามีนักเตะคนไหนที่มีโอกาสมานะครับจะคาดการณ์แค่สโมสรใหญ่ๆนะครับที่สโมสรที่ผมรู้จักนะย้ำว่าเป็นที่ผมรู้จักนะครับและเป็นการคาดการณ์นะครับทุกคนไม่มีโอกาสมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะย้ำแค่ว่ามีโอกาสมาแต่ไม่ได้มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งในนักเตะหนึ่งในสโมสรจะมีโอกาสมานะครับซึ่งการนักเตะที่ผมเอามาเป็นการนักเตะรูปเก่าๆนะเป็นการ์ดเก่าครับแค่เอามายืนยันตัวนักเตะเฉยๆว่านักเตะคนนี้มีโอกาสมานะครับผมเอามายืนยันว่าเอ้ยรูปหน้ารูปร่างหน้าตาชื่อประมาณไหนประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะครับผม โดยสโมสรแรกครับเป็นสโมสรที่เตะวันจันทร์นะครับผมมีโอกาสมาแต่มีโอกาสมาน้อยนั่นก็คือสโมสรบาร์เซโลนาครับที่ชนะไป สองศูนย์นะมีลามินยามาลแล้วก็ลาฟินยานะครับซัดไปคนละประตูนะส่วนตัวผมว่ามีโอกาสไม่มาสูงมากนะครับประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับมีโอกาสมาแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับลามินยามาลแล้วก็ลาฟินยาส่วนตัวอยากให้ลามินยามาลมาเพราะว่าเป็นบาเป็นแฟนบาร์เซโลนาก็อยากให้นักเตะของตัวเองมาบ้างนะครับเสือกไปเตะวันจันทร์มีโอกาสมาก็มีโอกาสมาน้อยซะด้วยครับผม ไปครับไปสโมสรต่อไปครับ สโมสรต่อไปครับสโมสรมาดริดนะครับมาดริดนี่คือเตะในวันคืนวันเสาร์มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับชนะไปประมาณ สี่ศูนย์ นะครับก็มีอาดากุลแลนะครับตัวนี้นะครับที่ซัดไปหนึ่งประตูนะตามจริงมีอีกตัวนะก็คือบราฮิมดีอาร์ตแต่บราฮิมดีอาร์ตเพิ่งมา Player of the Week สัปดาห์นี้ก็เลยตัดออกไปนะครับก็เป็นอาดากุลแลนะครับที่มีโอกาสมานะครับสำหรับเจ้าหนูคนนี้นะครับผมไปครับสโมสรต่อไปครับสโมสรนี้ก็มีโอกาสมาแต่มีโอกาสมาน้อยเพราะมันมาแต่ซ้ำๆมาแต่ตัวเดียวก็คือเดอปอนะเดอปอก็คือโชว์ฟอร์มได้ดีครับซัดไปหนึ่งประตูนะครับพาแอตมาดริดชนะมานะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์นะถ้าจำไม่ผิดในคืนนั้นนะครับผม ไปครับสโมสรต่อไปครับ สโมสรต่อไปครับสโมสร เอ ซี มิลานนะครับซึ่งผมเล็งๆไว้สองคนนี้นะที่มีโอกาสมานั่นก็คือเบนาเซอร์นะครับแล้วก็โพลิสิตนะครับเบนาเซอร์นี่คือยิงไปหนึ่งประตูแล้วก็แอสซิสต์ไปหนึ่งนะครับส่วนโพลิสิตคือซัดไปสองประตูเลยนะครับก็ลุ้นกันครับว่าใครเป็นแฟน เอ ซี ก็อยากได้นักเตะคนไหนคอมเมนต์กันมาเลยเด้อไปครับสโมสรต่อไปครับสโมสรบาเยิร์นครับสโมสรบาเยิร์นนี่ก็มีโอกาสมาน้อยนะครับเพราะชนะไป สองศูนย์ มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับก็มีกอริสก้าเลยนะครับทำประตูนะครับตัวนี้ก็มาบ่อยมาพอๆกับเดอปอเลยนะสำหรับกอริสก้านี่ส่วนตัวยังไม่อยากให้มาเท่าไหร่มีโอกาสเปิดได้สูงมากผมจะชอบได้นักเตะประมาณนี้บ่อยมากนะครับก็เลยไม่อยากให้มาหรอกส่วนตัวข้ามไปก่อนเลยสำหรับอาทิตย์นี้นะครับผม ไปครับสโมสรต่อไปครับสโมสรนะครับสโมสรอาร์เซนอลก็คือศึกใหญ่บิ๊กแมตช์ของอ่าพรีเมียร์ลีกนั่นก็คืออาร์เซนอลเจอแมนยูนะครับคนที่ทำประตูได้ในคืนนั้นก็มีทอสซาคนเดียวนะครับก็คือทำให้อาร์เซนอลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับโดย อาทอสซานะครับก็มีโอกาสมาเพราะว่าเป็นบิ๊กแมตช์นะครับผมสำหรับทอสซาร่างนี้นะครับร่าง Player of the Week นะก็อยากได้นะส่วนตัวเคยเล่นร่างที่มันเอามาให้แลกดราก้อนบอลเอ้ยไม่ใช่ดราก้อนบอลดิแลกอ่า ห้าพัน eFootball Point อ่ะอู้เล่นโคตรดีอยากให้มา Player of the Week สักครั้งครับผมตามจริงเคยมาแล้วแหละแต่อยากได้ร่างใหม่ไงไปครับต่อต่อไปครับ สโมสรต่อไปครับสโมสรเชลซีครับเชลซีนี่จะมาสามคนนะที่ผมคาดการไว้ครับมีแจ็คสันครับสเตอร์ลิงครับผม แล้วก็โมริดนะครับซัดไปคนละประตูนะส่วนสเตอร์ลิงนี่คือ ไอ้สเตอร์ลิงเนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสมาเพราะว่ามันมี super sub นะส่วนแจ็คสันนี่ก็อยากให้มาเพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วโชว์ฟอร์มได้ดีแต่ไม่ได้มานะครับเพราะว่าฮาแลนด์โชว์ฟอร์มได้ดีกว่าให้แกมาทดแทนอาทิตย์นี้ก็ยังดีส่วนโมดริกนี่อยากให้มาเพราะว่าแกยังไม่เคยมาใน Player of the Week นะหนึ่งในสามตัวนี้ใครก็ได้นะแต่ส่วนตัวอยากได้สองตัวด้านซ้ายด้านขวามากกว่าตรงกลางนะครับผมไปครับตัวต่อไปครับ สโมสรต่อไปครับสโมสรต่อไปครับสโมสรสเปอร์นี่ส่งกองหลังเข้าประกวดบ่อยมากครับมีเปโดรปอโลนะครับแล้วก็ฟานเดอร์เฟนนะฟานเดอร์เฟนนี่ก็เพิ่งมาไม่นานมานี้นะสำหรับสเปอร์นะฮะก็ที่มาในบูธเขียวถ้าจำไม่ผิดนะครับผมส่วนเปโดรปอโลก็ซัดไปหนึ่งประตูนะคนละหนึ่งประตูนะส่วนตัวผมเต็งไปทางเปโดรปอโลนะครับที่มีโอกาสมานะใครที่เป็นแฟนไก่เดือยทองนะครับสำหรับเฮ้ยไก่เดือยทองนี่มันฝรั่งเศสหรืออะไรวะใครที่เป็นแฟนสเปอร์แล้วกันนะครับผมใครที่อยากให้มาก็คอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้สองตัวนี้ใครมามากกว่ากันนะหรือว่าอยากได้ตัวไหนกันครับผม ไปครับสโมสรต่อไปสโมสรสุดท้ายครับสโมสรนี้ก็ต้องมาทุกอาทิตย์อยู่แล้วแหละแม่งมาทุกสัปดาห์มาทุกอาทิตย์แล้วแม่งส่งแต่ตัวตึงๆมาอย่างทั้งนั้นเลยนะครับบูทร้อยตันร้อยสามร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยเต็มไปหมดนะครับมีสองคนนะครับที่เต็งมานะครับก็กวาดิโอนะครับก็กองหน้าที่เล่นแบ็กซ้ายได้นิดหน่อยนะครับสำหรับกวาดิโอซัดไปสองประตูนะครับเคยมาใน Player of the Week ของการ์ดม่วงนะครับแต่ตัวนี้ บูทเขียวของการ์ดม่วงใช่ปะต่อไปเป็นบูทเขียวของการ์ดเขียวบ้างมามีโอกาสมาเหมือนกันนะครับสำหรับกวาดิโอนะครับผมผมเต็งๆไปกวาดิโอนี่แหละจะได้แบบตามล่าอีกนะครับว่าร่างนี้จะแจ่มขนาดไหนนะครับส่วนนี้ครับก็คือเบราโดซิวานะครับเบราโดนี่ก็ซัดไปสอง assist นะฮะไม่ซัดไปสอง assist แล้วจ่ายให้เพื่อนไปสอง assist นะครับก็มีโอกาสมานะหนึ่งในสองตัวนี้ผมลุ้นว่าน่าจะมีบูทเขียวแล้วมีโอกาสตันร้อยกันทั้งสองตัวนะครับว่าใครหนึ่งในนี้ใครมาหนึ่งคนนี้คือตันร้อยแน่ๆนะครับหนึ่งตัว ก็ประมาณนี้ครับสำหรับสัปดาห์นี้นะเป็นการยืนยันแพ็คเอ้ยไม่ใช่เป็นการคาดการณ์แพ็ค Player of the Week นะครับว่าใครจะมีโอกาสมาในวันที่ สิบหก เดือนที่ ห้า สองพันยี่สิบสี่ นะครับหลังจากการอัปเดตนะครับถ้ามีการยืนยันจากพี่โคนามินะครับเดี๋ยวจะเอามาอัปเดตให้นะครับว่ามีใครมาแน่ๆนอนๆนะครับสำหรับใครที่อยากรู้นะฮะก็อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับย้ำเสมอนะครับว่านี่เป็นการคาดการณ์นะครับทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับข้อมูลผิดพลาดประการใดประการใดหรือว่าชื่อนักเตะผมอ่านผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณครับ